ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงวิเคราะห์บอลลีกคัพ 2024 รอบ 8 ทีมแบงค็อกปะทะกับทางของฝั่งบุรีรัมย์โดยกันนี้เรามาดูนะผมวิเคราะห์บอลศึกรีโวคัพนะฮะที่ทรูแบงค็อก ทีมใหญ่จะต้องเจอกับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์ทีมเต็งแชมป์รอบ 8 ทีมสุดท้ายวันที่ 16 เมษายนเวลา 19 นาฬิกาณ สนามทรูสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องทรูบอลไทย 3 ในขณะนี้ เรามาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมและก็สภาพความพร้อมกันสักหน่อยครับเริ่มกันที่สถิติ 5 เกมหลังสุดของฝั่งแบงค็อกนะฮะในขณะนี้เริ่มกันที่วันที่ 16 เดือน 3 2025 การท่าเรือเสมอแบงค็อกไป 0-0 วันที่ 30 เดือน 3 2025 แบงค็อกชนะขอนแก่นไป 5-0 2 เดือน 4 2025 ราชบุรีแพ้แบงค็อกไป 1-2 5 เดือน 4 2025 แบงค็อกนะฮะ ชนะเมืองทองไป 2-1 และวันที่ 9 เดือน 4 2025 แบงค็อกเสมอกับเมืองทอง 0-0 ในขณะนี้สภาพความพร้อมของตัวฝั่งทรูแบงค็อกนะฮะงานนี้ทรูแบงค็อกเนี่ยผลงานในรอบก่อน บุกชนะชัยนาทฮอร์นบิล FC เป็นต่อ0ความพร้อมในเกมนี้ทัตตะวันศรีปานกุซือทรูแบงค็อกแกนหลักพร้อมที่จะลุยอยู่กันครบทุกตำแหน่งแล้วนำทัพมาโดยเอเวอร์ตันกอนคันเวสทิติพันธ์พ่วงจันทร์เวรเทพป้อมพันธ์ปกเกล้าอนันต์มัชมูดเอสบาเซลจาราดีวิริไซโฟรซิสโควิชในขณะนี้ ส่วนทางฝั่งสถิติ 5 เกมหลังสุดของทางฝั่งบุรีรัมย์นะฮะก็จะมีวันที่ 16 เดือน 3 2025 บุรีรัมย์ชนะนครราชสีมาไป 5-0 วันที่ 19 เดือน 3 2025 บุรีรัมย์ ชนะทางด้านของระยองไป 2-1 วันที่ 2 เดือน 4 2025 บุรีรัมย์ชนะ BG ไป 3-1 วันที่ 6 เดือน 4 2025 สุโขทัยแพ้บุรีรัมย์ไป 1-2 และวันที่ 12 เดือน 4 2025 บุรีรัมย์นะฮะแพ้ BG ปทุมไป 1-2 โดยการนี้สภาพความพร้อมของทางฝั่งบุรีรัมย์ผลงานได้รับก่อนนะครับผมเปิดบ้านเอาชนะ BG ปทุมไปได้ 3-1 ในครั้งนี้โดยความพร้อมในเกมนี้ออสมาบรอกุนซือของฝั่งบุรีรัมย์ยังคงไม่มีธีรทรบุญมาทันเหมือนเดิมที่ยังคงไม่พร้อมส่วนแกนหลักรายอื่นอยู่ครบครันไม่ว่าจะเป็นทั้งเคอร์ติสกูดเคนเนชดูกอลปีเตอร์ซูชลูคัสคริมปิมกริเจแม่วิโซรีและก็สุภชัยใจเด็ดในครั้งนี้ ส่วนบทวิเคราะห์ในเกมนี้เจ้าบ้านทรูแบงค็อกนะฮะสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นในทุกรายการเป็นนัดที่ 19 ติดต่อกันเช่นเดียวกับเกมในบ้านที่ในฤดูกาลนี้แพ้ไม่เป็นทีมเยือนบุรีรัมย์หลังจากเดินหน้าปลายพ่ายยาว 14 เกมในทุกรายการล่าสุดแพ้หนแรกแล้วส่วนเกมนอกบ้านยังคงร้อนแรงชนะรวด 3 เกมหลังในครั้งนี้ทั้ง 2 ทีมเจอกันมาล่าสุดในครั้งนี้แบงค็อกชนะไป 3-2 นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าใคร จะสามารถเอาชนะไปได้ในค่ำคืนวันนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงญี่ปุ่นU17 ปีได้ตั๋วบอลโลกแต่ว่าตกรอบ 8 ทีม เปลี่ยน 8 ตัวจริงเพราะว่าไม่ซีเรียสจริงหรือมั่วโดยการนี้หน้าของทางฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นU17 ปีผ่านเข้าสู่รอบฟุตบอลโลกปี 2025 ได้ตามเป้าหมายแม้ตกรอบก่อนรองศึกU17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 แต่การเปลี่ยนผู้เล่น 8 คนในเกมสำคัญจุดชนวนคำถามว่าทีมมองผลลัพธ์หรือว่าประสบการณ์สำคัญมากกว่ากันพร้อมกับวิเคราะห์มุมมองโค้ชและก็สื่อญี่ปุ่นอย่างทางด้านของเกกิซากะในครั้งนี้โดยทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีมีอันต้องตกรอบก่อนรองชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอล 27 ปีนะฮะชิงแชมป์เอเชีย 2025 แม้ว่าจะได้ตั๋วไปชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศกาตาร์ได้ตามเป้าหมายก็ตามแต่ก็มีการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมผ่านเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกแบบหวุดหวิดในครั้งนี้ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นกับญี่ปุ่นไม่ซีเรียสนะฮะจริงหรือไม่การเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น 8 คนในเกมรอบก่อนรองชนะเลิศมากถึง 8 คนอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าคุณภาพ 23 รายชื่อที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันมาตรฐานอยู่ในระดับใกล้เคียงเนื่องจากว่าคัดสรรมาจากทั้งประเทศด้วยเวทีการแข่งขันและก็ผ่านมาวนเวียนเข้าออกลงเล่นในเกมนานาชาติในครั้งนี้อย่างต่อเนื่อง ส่วนมุมมองของทางด้านของฝั่งโนโซมิฮิโรยามะโค้ชU17 ปีทีมชาติญี่ปุ่นในครั้งนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันทำให้นะฮะอุปสรรคเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญโควต้าตั๋วไปแข่งขันชิงแชมป์โลก 4 ทีมไปเป็น 8 ทีมเมื่อกฎเปลี่ยนวิธีการต่อสู้ของแต่ละทีมก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการแข่งขันครั้งก่อนๆในครั้งนี้ซึ่งในทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้เองนั้นมักจะเน้นไปที่รอบก่อนรองชนะเลิศอย่างไรก็ตามทัวร์นาเมนต์นี้เห็นแล้วว่าการเล่นเกมรุกกับเกมรับนั้นมันหนักหน่วงทุกทีมทำงานเต็มที่ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะส่งผลต่อเรื่องนี้ก็คือประเทศต่างๆที่เคยมองว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นเรื่องยากมากตอนนี้ก็กลับมามีแนวโน้มที่ดีมากขึ้นนะฮะที่คิดจะสามารถไปแข่งขันชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ได้โดยการแข่งขันที่ติดต่อกันมีเวลาห่างกันเพียงแค่ 2 วันเนี่ยและเนื่องจากการแข่งขันในครั้งนี้มีลักษณะที่จัดขึ้นบนพื้นที่สูงกว่าน้ำทะเลนะฮะการจัดการความแข็งแกร่งทางด้านของร่างกายผู้เล่นจึงยังคงมีความจำเป็นอยู่ครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นกับนักเตะในทีมสำหรับรอบก่อนรองชนะเลิศเนื่องจากว่าการพิจารณาทางร่างกายนั่นเองแน่นอนว่าการที่ญี่ปุ่นจบรอบก่อนรองชนะเลิศในครั้งนี้ทำให้อยู่โถการจับฉลาก 17 ปีชิงแชมป์เอเชียครั้งต่อไปดังนั้นทีมร่วมสายจะแตกต่างไปจากครั้งนี้ในรอบก่อนรองชนะเลิศความพ่ายแพ้เจ้าภาพอย่างซาอุดิอาระเบียการแพ้ไม่ใช่เรื่องดีแต่ว่าประสบการณ์ในการต่อสู้จนถึงจุดโทษในสนามกีฬาที่มีภาพบรรยากาศที่กดดันถือเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นอย่างมากในครั้งนี้สำหรับความพ่ายแพ้นั้นไม่ได้มีวิธีอื่นที่อธิบายได้เลยนอกจากว่าเป็นเพียงแค่ความพ่ายแพ้ที่เกิดจากการขาดความแข็งแกร่งผมต้องการจะให้พวกเขาได้รับความมั่นใจ ในขณะที่การแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศและก็ไปต่อจนถึงรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้เพิ่มเติมนะส่วนมุมมองของสื่อญี่ปุ่นนะฮะงานนี้เขาก็มองว่ากลุ่ม B ที่ญี่ปุ่นอยู่นั้นทีมมีแต้มเท่ากันมากถึง3ทีมจากผลงานชนะไป1เสมอ1แพ้ไป1ได้ทีมละ4แต้มแม้แต่เวียดนามที่อยู่อันดับสุดท้ายก็ยังคงเสมอถึง3เกมได้3แต้มทำให้การแข่งขันดูสูสีมากถ้าพวกเขายังคงเล่นด้วยความคิดแนวเดิมๆนะฮะที่ว่าค่อยๆเริ่มในรอบแบ่งกลุ่มและก็ไปเร่งในรอบก่อนรองชนะเลิศที่สุดแล้วก็อาจจะต้องเผชิญกับคำว่าตกรอบอีกครั้งก็เป็นได้แม้ว่าสุดท้ายแล้วจะได้ขึ้นไปอยู่เป็นจ่าฝูงของกลุ่มแต่ว่าไม่ควรจะมองโลกในแง่ดีเกินไปกับผลลัพธ์ที่เป็นแบบนี้ยังคงมีปัญหาส่วนบุคคลที่ต้องได้รับการแก้ไขแต่ก็มีความควรจะมีการพูดคุยกันด้วยว่าควรจะมีมุมมองต่อการแข่งขันอย่างไรและควรจะเล่นอย่างไรในครั้งนี้โดยอาจเป็นความจริงบางอย่างสำหรับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นในแง่ดีตัวอย่างเช่นทาเคฮิโร่โทมิยาสึกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นและก็ริสึโดอันกองกลางที่เคยเข้าร่วมค่ายฝึกซ้อมของทีมมาแล้วได้บอกเราว่านักเตะในวัยนี้ก็สามารถเติบโตได้จากความผิดหวังจากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนักเตะทั้งสองคนประสบความพ่ายแพ้ในเอเชียเมื่ออายุ 16 ปีแต่พวกเขากลับมาหันสนใจตนเองยกระดับการเล่นของตนเองจากความผิดพลาดไม่ก้าวข้ามและกลายเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการแข่งขันบนเวทีระดับโลกในครั้งนี้ โดยในช่วง 6 เดือนข้างหน้านี้เราอาจจะหวังเห็นการเล่นอันยอดเยี่ยมจากนักเตะโดยนักเตะที่อยู่ในรายชื่อทีมปัจจุบันและนักเตะที่ต้องออกจากทีมเพราะว่าอาการบาดเจ็บรวมไปถึงนักเตะที่ไม่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้เข้าแข่งขันและนักเตะที่มีพรสวรรค์แต่ถูกละเลยเข้ามาสู่ระบบทีมโดยผลงานทีมชาติ 17 ปีของญี่ปุ่นชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบแรกนั้นชนะ UAE ไป 4-1 จะเสมอเวียดนาม 1-1 และก็แพ้ออสเตรเลียไป 2-3 รอบก่อนรองชนะเลิศแพ้จุดโทษซาอุดิอาระเบียไป 4-5 ในครั้งนี้แบบน่าเจ็บใจนั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฟุตซอลไทยสุดเศร้าใจเมื่อเตชินชินวงศ์จากไปไม่มีวันกลับนะ โดยเกิดข่าวเศร้ากับวงการฟุตซอลไทยกันอีกครั้งเมื่อล่าสุดเตวิชชินวงศ์นะฮะนักกีฬาฟุตซอลจากสโมสรราชภัฏเพชรบุรีประสบอุบัติเหตุรถชนจนเสียชีวิตกระทันหันซึ่งงานนี้น้องเตชื่อเป็นนักกีฬาฟุตซอลสายเลือดใหม่ของวงการฟุตซอลไทยที่สร้างชื่อเสียงกับโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรล่าสุดก็ได้โควต้าเรียนต่อในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและก็กำลังจะก้าวขึ้นไปเล่นในลีกอาชีพกับสโมสรฟุตซอลราชภัฏเพชรบุรีในฤดูกาลนี้ ทางนี้ทีมงานของเรานะผมก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของน้องเต เตวิชชินวงศ์ด้วยรักและอาลัยอย่างยิ่งครับสำหรับกำหนดการในการสวดนะครับผมก็ทางด้านของจะมี จัดขึ้นที่วัดเชิงกระบืออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 20 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ